สวัสดีครับ สุขุสุขคนสมบังสุบอนครับพบปอครับจ่องเบาแอดยายฝนคนหากินทินปทุมราชครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้ บ่ได้หากินอยู่ทินปทุมราชแล้วครับ
ตัวนี้มันใส่ได้น้ำได้
มาหากินอยู่ กรุงเทพแล้วครับพี่น้องมื้อทุกมื้อนี้ก็ได้
โอ้ยส้นมันมือกัน
หากินก็ นี่น้องเอว่าครับพี่น้อง เออร้านหน่อย
อันนั้นมันเป็น
ไหนเคยเคยไหม สวัสดีค่ะก่อน เออฝากช่องพ่อหมูด้วยนะบอก ฝากเลยดิ
โอ้ยไปเถียงกันอยู่กันบ่เดียว
<laughs> ครับผมมื้อนี้ก็ อ่าบ่าวหมูเพิ่น มีเมนูเด็ดเด็ดเด็ดครับ ก็บ่าวแอดก็ดิ้นได้ดูดูดูอะไรเด้พี่น้อง <laughs> กำลังกำลังย่างนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่า มีหยังเด็ดๆมื้อนี้
เบาหมูบอกที่เราบอกเบิดของที่ละเบาหมูบ้านนา
นะครับเนาะ ฮะเบาเบาหนูเบาหมูบ้านหน้า อ่าฝากฝากซองเบาหมูบ้านหน้านะครับพี่น้อง กับร้านหน่อยเอว่าเนาะ นี่ครับผม อืมครับบ่าวหมูกำลังเตรียมของอยู่ครับ อ่าเตรียมของกำลัง เชฟใหญ่เฮา จักอิหยังเป็นอิหยังมาลุกคุกกุนอยู่ครับโอ้ลาบไก่เกี๊ยวก่อนบ่โอ้ อ่ะจัดไปนั่น เมนูแรกครับ ลาบไก่เขียว กำลังเตรียมผักอยู่ครับพี่น้องเตรียมผักแล้วแล้ว อืม ผักกับเฮามีหยังผักหยังแน่น่ะ
มาใส่
ผักบุ้งหน้าครับผักบุ้งหน้า
โอ้ผักบุ้งหน้าโอ้ยเตรียมจานโจโก้
ว่านอวบๆครับ
เจียวเจียวเจียวไว้กินกับย่าง
อีหนูนี่เฮ็ดเดียว
ย่างหมูครับ อืม ย่างมาเป็นย่างหมูนี่เลยย่างหมูพูนอันนี้อันนี้บะหมูบ้านหน้าครับ
ดอกทุกดอกนะ เออได้เร็วเร็ว
ครับ
บู๊ยมะขาม
ปีนนี่เรา
ป๊อด
หน่วยเดียวเนี่ยโอ้
กิน กินเครื่องคอนี่ ท้องน้ำนี่จองเลยนะ กำลังย่างเลยครับพี่น้อง อันนี้ย่างยังก่อนครับ
เดี๋ยวต้องเยี่ยม
เออ แต่เจ้าเขาแต่เจ้าเขามาแต่
ย่าง ย่างเนื้อหมูครับ
ซื้อน้ำมา
เห็นเดียวกันลงไปเมื่อกี้นี่
โอ้ ย่างหมู
เนื้อหมูครับ อันนี้บ่รู้ครับ เพิ่นเอามาให้ย่างครับอันนี้
โอ้ โอ้อันนี้ไต
เบิ่งนี่ของเฮา
อันหมักไข่หลังหมักไข่หลังเอ็นหมู
ครับ
เอออันนี้เป็นเนื้อหมู
ครับ
โอ้คุณครับ
แม่นครับ
กำลังสิสุกเลยครับ
เมนูมื้อนี้ ย่าง
คนหนึ่งคนเนี้ย
กินกับอันลาบไก่เขียวพอดี เอ้ยมือย่างครับมือย่าง นี่ โอ
มื้อนี้มันเป็นมื้อย่างครับผม
อืม
จัดเต็มครับมื้อนี้เต็มชามเลยครับพี่น้อง้
คุณอ่ะเอ ยสามใหญ่เลยครับพี่น้องมื้อนี้
ว้าย ส่ำสิกินย้านแต่อิ่มก่อนครับ
อืม มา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  มานำกันเด้อครับ
เออเดี๋ยวก่อนโอนไปรถเดี๋ยวไปเอาเงินสดให้โอ้เดี๋ยวไปเอา
บาวูเฮ็ดหยังน้อบัดนี้เนาะ
หัวม่วงครับกินสมกินสม
โอ้กินสมก่อนก่อนเข้าบ่
สมเขียว
โอ้
จอมือนั่น
อืม
เออ
สมแขวเราได้
โอ้สมเกียวเลยเว้ยโอ้
ไอ้ที่
สมแขวเราได้ออกพรรษาสมแขวเราได้
ฮะ บ่ โอ้หาแนวหาแนวลองทองก่อนอืมจัดไปจัดไปตำม่วงเนาะ
มันซื้อไปนะ หืม
จวด
เราเราจะระวังใส่เออไม่ได้เดียวไป
เอ้า ว่ามันสิตำบ่แม่นบ่
โอ้
กินสมก้อนกินสม
โอ้
กลับยังไงเอามือบหลบทางนึง
เอาจังสิเลยนะ
เอา
โอ
มันไปขาเรียก้
โอ้ยเห็นคุกก็ว่ามันสิตำเนาะ
ไปถึงเลข
เอาสิเลยเนาะง่ายๆ
หาทีมงานอยู่
โอ้ถามทีมงานอยู่
บักพริกวันมี
โอ้ขาดบักพริก
ขาดบักพริกขาดบักพริก
อ้าวจัดไปครับจัดไปจัดไป
เออเออเพิ่นไปบนไว้ติ
จังมันมียังมากิน
อันนั้นเป็นกลุ่มแม่บ้านครับ
ยังไง
อ่า บ่แม่นแม่บ้านหัตถกรรมเด้
ไอ้นี่ได้
แม่บ้านฆาตกรรม ครับ กลุ่มแม่บ้าน เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิเฮ็ดงานของเพิ่นแบบ
จับเขาไม่เขาเก่าวะพูดแต่
เอ่อ
เขาไปใส่ยาแล้วมา
เป็นกลุ่มแม่บ้าน
เขาไม่เขาเก่า
ส่วนนั้นส่วนส่วนนั้นจะเป็นกลุ่มแม่
เขาไหมเขาไหม
เขาไม่ได้ละ
บ้านครับ
เขาเหนียวไหมเขายังไหม
ส่วนนี้
เขาไม่ได้ละเบิ่ง
ส่วนนี้ก็สิเป็นกลุ่มพ่อบ้านครับ
เขาไหมเขาไหม
เดี๋ยวเราจะเรามาจะใส่ เขาพี่ไก่
อืมพ่อบ้านนี่เป็นพ่อพ่อบ้านนี่สิเป็น
เขาไหมเขาไหมเขาเหนียวไหม
กินมันก็บอก
พ่อครัวครับ
ว่าแล้ว
อ่าแม่บ้านนี่สินั่งเฮ็ดงานแล้วก็ท่ากินอย่างเดียวครับ
เขามันรถ เรียก
อ่า พู้นพ่อครัวใหญ่กำลังกำลังย่างเลยครับ
บอกประมาณนี้เขา ดาราดัง
ซอยเลยครับพี่น้องมาเลย
มันมาเฮ็ดมันเป็นคนคิดเอง
เออเต๊ะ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 
เป็นไร สอนบรินะหีดัง มันว่า
จะเป็นงูแล้ว
เวลาหนูท้อแม่หนู
จะ
ครับ
ลุกขึ้นมาหนูผ่านให้บ่บอกให้ถิ่มมันบ่ถิ่มนะ
แปลงร่างแล้วเหรอ ลายเหมือนงูเลย
มันได้กำลังใจที่ดียิ่งนอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเออแค่นั้นแหละ
ซอยเลยครับซอย
นั่นแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวมัน
อาดน้ำจิ้มเนาะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ออเดอร์ออเดอร์ครับออเดอร์
น้ำจิ้มพี่น้อง
เรียนนั่นนะ
แก้วเป็นมัน
เบิ่งน้ำจิ้ม
แนว แนวอย่างไร
สุดยอดเลย
ไปดีรถมันเลย
มาเบิ่งใกล้ๆครับน้ำจิ้มไปเบิ่งใกล้ๆกันโอ้
นี่ถ้าจะเอามันขี่รถแล้วมันก็รถไปไป
เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
บอก
เมนูมื้อนี้
แว่แว่ไปเลย เขามามันก็ไปมันแบบมันบดีเขาอ่ะ
คนย่างก็ได้
ไปบอกไปเห็น
ถ้าบุญเห็นกับสัน
กินไปเรื่อยครับมื้อนี้
บอก อาจารย์นี่ช่วยอันนี้เนาะนี่ช่วยอันนี้
เออ
เจอผายังไม่ได้ใช้
ให้ เฮ็ดให้กลุ่มกลุ่มแม่บ้านกินก่อนครับ อืม
ก็กลุ่มเนี่ย
กลุ่มแม่บ้านเพิ่นกินให้กินข้าวก่อน
สองร้อยหกสิบ
มื้อนี้
หิวเว้ย
หนึ่งสองสาม
อืม นี่ครับ
คือไม่ยัง
พู้นน่ะยายฝนน่ะนั่งใส่เฮ็ดอำตามเลย
ฉันได้กินเขาเริ่มสิ
เดี๋ยว
ยายฝน บ่ได้กินล่ะ
หนูให้กัน
มัวแต่กินครับพี่น้อง
ห้าสิบบาท
เอว่าอร่อยไหมครับ
ที่บอกให้ฟัง
อร่อยเลย
เตี้ย
หกสิบไปแล้วเนี่ย
ให้ฟัง
พี่น้อง
มีขาไข่เจียวครับมีช่องไหนนี่
ก็เลย ใจ
ส่งเบาแอด
ส่งเบาแอร์ครับท่านนี้
ตำบักหุ่งกันละ
เสียงไม่ยัง
เออ
มีมีมีแต่สองสอง
นี่ครับ มือขาไก่เขียวมาแล้ว ลงมือแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตาม ว่าสิแซ่บบ่แซ่บครับ
เดี๋ยวพ่อใหญ่แล้วกินก็บ่แซ่บ
เอาเอาเอาเรื่องหรือว่า
เอาตามสองหกตามสองหก
พ่อใหญ่
เออแดงสองหก
เอาซ้ำอายุนะ
แดงเกินแดงเกินเออ
ใส่บุกพริกนี่ซ้ำอายุเลย
เอาแบบเอาแบบธรรมดาแล้วก็แบบพรีเมียมนะครับ
เออ
หัวเด้เหมือนที่ที่พ่อใหญ่เป็นบ้า
เด้อ
อืมพ่อใหญ่ข้ามือแหละ
ตามมา
อายุล้านเด้อผมเป็นอายุใครเลย
ร้านพี่ว่าหอมหัว
ไปป๋าไปป๋า ป๋าป๋าป๋า
น้ำตาล
เอาตัวนี้
โอ้ยเกือบแล้ว
เดี๋ยว
แสบน้ำมันนี่แหละครับ
บาด
ว่าแอนจะคือว่าท่องถามพี่เจ้าที่งานบ่
ขาดแดงครับผม ขาดก็ได้ ของแสบของนวด
บาดกับปุกใหญ่ปานนั้นนะ
เข็มนวด
เว้ย
เดี๋ยวไปไปไป
อันใดน่ะ
ฮะ
ผงนัว
โอ้ย
บาด
ของแสบของแสบ
มันแห้งเลี้ยหน่อยก็แห้งเลี้ยหน่อยลงตัวนี้
อืม
โอ้
ว่าตรงไหนมันเหลือเหรอ
เออโอ้เออ
ว่าว่าใส่เบิดออกไปยัง
ไม่ยังครับเสือเหลือง
เสียเหลียง
เสือเหลือง
เหลือเหลืองครับผม
โอ้
เหลือ
เห็นเขาจะไปไม่คือเอาสั่ง
เขาก็
น้าว
แผนกย่างครับ แผนกย่างกับพร้อมแล้ว โอ้ทีมบอมเจ็บปะ ว้า
น้ำจูงยังมีฟองเงาเนี่ย
เนาะ บ้า นำตุ้มในกันเลย
โอ้ยเศร้าสั่นมึงนึงมือสั่นอยู่สิ
โอ้
เศร้าสั่นแล้ว
ใส่ใส่ตอนน้ำว่า
เดี๋ยวเบิ่งตอน
ตื่มแนวแสบแล้ว อาจจะสองตอนเด้อ
โอ้หอมเลย
ปลากระดีดียังวะ
ปลากระดี
เออปลากระดีดี
ดีดีโอ้
โอ้
ตักลงไป
แดกเกี้ยงเขาเอิ้นไปแดกเกี้ยงเขาเรียก
แสบๆนัว
เอาเป็นโตกันใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลาย
ๆใส่ลายเข้ม
เข้มเลย
เออ
พอดี
เข้มกับตืมผงนัวเข้าไปอีก
พอดีเบิดเนาะ
โอ้ขาวเลยครับ
หกแบบจะเป็นยังไง
แต่มันมันนินทาอยู่
มันบ่แม่นสองโคกเลยมันได้สามโคก โอ้โคกใหญ่หลายยังไง ใส่บักคุ้งกันท่วมเต็มเลย
ว้าว
พอถึงเขาเหมาได้ไหม
สิ่งเด้อบัดนี้
แต่หมายถึง
มือเลยนะครับ บักฮานี่นี่แหละล้วนๆเลยจังแซ่บ
อืม บ้านเฮาก็จังซี่ล่ะ
ตำเป็นกินแล้วนิด
เป็นไง เข้มหรือจางแซ่บ
เขาจะเอาลูกของเบิดนะ
มา
มันเป็นยังไงกันเดี๋ยวนี้
ห่วยเอาจานมาที่แรก
เน่
เส้นนี้นะเนี่ยเส้นนี้นะ
ก็เจ้านั่นเด้จาน
เส้นนี้
เจ้าละจาน
แม่นบ่
เออ
เส้นนี้
หลายเธอ
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าตำแซ่บ
จะจะไปแข่งเขาเจ้าท้อนยานลานเขาเจ้าเก่ง ตามกินเองนี่ละเฮา
ตำเองเนาะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ
ดีแล้วดี
ยอดสุดยอด
เห็นครบหนึ่ง
มันย่างหมู
ฮะ
หมูย่าง
โอ้โอ้หมูย่างวะโอ้เออก็แล้วไปครับ
ไม่จานนี้ใส่
ครับครับครับ
ตามที่
เออเอาลงไปเนี่ยคือมี
ครกที่สอง
เอาเลยสิว่า
เริ่มกันแล้วครับพี่น้อง
ฮะเอามันมีสองคืน
เกา
เออ
กองเขาหน่อยครับ
ที่ว่าตกที่นอนที่กระตุก
แหนในแหนในเรื่อนมาแหนใน
กายนาโนกเรียกคนกับคนแรกของข้างนอก
ตอนครับโอ้
ของหมู่นอนของของของเราพี่ใหญ่พี่ของเราเออส่วนมากก็จะอยู่ของไม่นอนที่มันสะอาดนะเราเนี่ยก็ก็ก็สิตอนอากายนอนกัดเลยมันนั้นมีเบียดโถ่นี่หน่อยจะจอยเมียเบียด
ขาดน้อยหนึ่งยังวะ
แต่เราก็จอยเออเขาพิษชอบ
พูดครับครกนี่โอ้
แม่เขาก็ไปแล้วแหละล่ะเฮ้าน่ะ
แตกต่าง
มองจะคุยเลยมัน
เอาตามใส่กับมะขามกับอันมะนาวมันคนละอย่างเลยเนี่ย
สองตำครับสองตำสอง
อ่ามามาครับพี่น้องได้เวลากินแล้วครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยก็สิมีเมนู
ในพอดีเลยไปหา
ส้มตำเอ่อส้มตำกับย่างหมูครับ หมูโอ้หมูย่างโอ้หมูเป็นคนย่างครับบ่าวหมูเป็นคนย่างบ่าวหมู
ตำครับ
เออมามาครับกินข้าวนำกัน
เอ๊ะที่เราว่ามามา
หน้าครับ
ไปนั่งอยู่อืมมันใจเป็นบ่
<laughs>
ไอ้เราเราไปนะเราใจให้เราไปใจมันแล้ว
เออกินข้าวด้วยครับ
ร้านหน่อย
แต่เขาทุกวันแล้ว
หมาเด็กๆก็
เอาครับยังก่อน
<laughs>
ครับดีเนี่ย
ทำอยู่นี่เนี่ย
ผู้เฮ็ด
โอ้
บ่คือเว้ยคนเฮ็ดบ่คือ
เออ
เออ
อะไรก็
มันต้องเซ็ต
บอกบอกเงิน โอ้
ตอนนั้น
ต้องไปติดตาม
เดี๋ยวไปลงกินก่อน
เป็น
เอาเพื่อมาอยู่นี่
จับนี่แล้วอย่างผู้ดีจ้ะ
ก็ไม่ท่อนเดียว
แซ่บๆครับพี่น้อง
ครับ
ร้านหน่อยก็ได้ ร้านหน่อยก็อยากกล่อง
ข้างในเขาจะบอกของคุณบ่
อันข้าวหนึ่งอัน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม
มันใส่
แล้วคลิปหน้าพบกันไหมครับผม
ใส่มาให้
สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ สันหาจวดๆครับพี่น้อง